สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life สิ่งที่ผู้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ได้ประสบเหมือนเหมือนกันก็คือ ผู้คนในชีวิตของเขาจะค่อยๆ หายไปทีละคน ไม่ว่าจะเป็นด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม ถ้าอย่างนั้นลองฟังคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง Solid Fox ก็อาจได้รับคำตอบก็เป็นได้นะครับสำหรับชื่อคลิปนี้ต้นฉบับก็คือ You start losing interest in everyone and that the sign หรือคุณจะเริ่มสูญเสียความสนใจในตัวคนอื่นๆ และนั่นก็เป็นสัญญาณ เอาละครับ เรามาฟังเนื้อหากันดีกว่า หากคุณรู้สึกเหมือนกำลังมองดูชีวิตตัวเองจากหลังกระจก เหมือนว่าคนรอบข้างกำลังพูดภาษาที่คุณไม่เข้าใจอีกต่อไป ตัวคุณนั้นไม่ได้กำลังพังทลาย คุณไม่ได้ซึมเศร้า คุณไม่ได้เสียสติ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ เป็นหนึ่งในสัญญาณที่ลึกซึ้งที่สุดที่บ่งบอกว่าชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป ในแบบที่คุณจินตนาการไม่ถึงในตอนนี้ ระยะห่างที่เพิ่มขึ้นจนคุณรู้สึกได้จากผู้คน แม้แต่คนที่คุณรักมากที่สุด ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผลักไสคุณออกไปจากชีวิต แต่มันกำลังดึงคุณไปสู่ตัวตนที่คุณควรจะเป็น ขณะที่คุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ บางอย่างในใจคุณอาจสามารถจดจำคำพูดเหล่านั้นได้ ก่อนที่ผมจะพูดจบซะอีก ความรู้สึกนั้นเป็นความเงียบงัน ที่รู้ว่าในที่สุดก็มีใครบางคนที่เข้าใจ ในสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการยืนยัน การที่คุณพบข้อความนี้ เพราะคุณกำลังยืนอยู่บนขอบเขตของบางสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่มีวันเข้าใจ และความโดดเดี่ยวที่คุณรู้สึกมาตลอดนั้น ไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือการเตรียมพร้อม ลองนึกไปถึงช่วงเวลา สองสาม สัปดาห์ หรืออาจจะเป็นหลายเดือนมานี้ คุณได้สังเกตเห็นไหมว่า บทสนทนาในตอนนี้ได้เปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง สิ่งที่เคยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเพื่อนๆของคุณ กลับกลายเป็นเรื่องตื้นเขิน แทบจะกลายเป็นเรื่องแปลก คุณนั่งพยักหน้า ฟังสิ่งที่พวกเขาพูด แต่ภายในใจนั้น คุณกลับกำลังคิดถึงในเรื่องที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง มุกตลกไม่โดนใจคุณเหมือนเดิม คำพร่ำบ่นของคนอื่นทำให้คุณเกิดความรู้สึกเหนื่อยล้า แม้แต่การเลี้ยงฉลองอะไรก็กลับรู้สึกว่างเปล่า เหมือนราวกับว่าทุกคนยังคงใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ ตัวคุณนั้นได้เติบใหญ่เกินกว่าโลกนั้นไปแล้ว แต่กลับไม่มีใครสังเกตเห็นว่าคุณได้จากไปแล้ว นี่ไม่ใช่การคิดว่าตัวคุณนั้นดีกว่าคนอื่น มันไม่ใช่การตัดสินหรือความเหนือกว่า แต่มันเป็นเรื่องของความถี่ เป็นวิทยุภายในตัวของคุณ ที่ค่อยๆ ปรับจูนไปยังสถานีอื่น และตอนนี้ช่องเก่าๆ ก็ส่งสัญญาณออกมาอย่างไม่ชัดเจน และคลุมเครือ สิ่งที่เคยให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการเชื่อมต่อ ตอนนี้กลับให้ความรู้สึกเหมือนว่า คุณกำลังพยายามสนทนาอย่างมีความหมาย ผ่านเสียงของคลื่นรบกวน ผู้คนไม่ได้เปลี่ยนไป คำพูดเขายังคงเดิม แต่พื้นฐานบางอย่างในการรับรู้และประมวลผลทุกอย่างของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว คุณอาจเริ่มยกเลิกแผนการบ่อยขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณไม่สนใจใคร แต่เพราะการนั่งอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังสวมใส่เสื้อผ้าที่ไม่พอดีตัวอีกต่อไป คุณรักผู้คนเหล่านี้ แต่การอยู่ใกล้พวกเขา กลับทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คุณออกจากงานเลี้ยงแล้วรู้สึกโดดเดี่ยวยิ่งกว่าตอนที่เข้ามาอยู่ในงาน คุณพบว่าตัวเองกำลังดูโทรศัพท์ระหว่างการสนทนา ไม่ใช่เพราะความหยาบคาย แต่เป็นเพราะจิตใจของคุณนั้นไปอยู่ที่อื่นอย่างสิ้นเชิง ด้วยการประมวลผลความคิดและไอเดียที่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ใหญ่โตหรือแตกต่าง เกินกว่าจะแบ่งปันให้ใครได้ฟัง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้สับสนมากยิ่งขึ้น ระยะห่างไม่ได้จำกัดอยู่กับแค่คนอื่นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงตัวคุณเองอีกด้วย ตัวคุณเมื่อหกเดือนที่แล้ว ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้า สิ่งที่คุณเคยต้องการไม่ได้ทำให้คุณตื่นเต้นอีกต่อไป เป้าหมายที่เคยรู้สึกสำคัญ ตอนนี้กลับรู้สึกว่างเปล่า งานอดิเรกที่เคยทำให้คุณมีความสุข กลับรู้สึกเหมือนทำไปงั้นๆ ซึ่งเหมือนกับว่าคุณกำลังโศกเศร้ากับตัวตนที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง คุณกลับไม่รู้สึกเหมือนเป็นตัวเองอีกต่อไป ครอบครัวของคุณอาจถามคุณว่าคุณสบายดีไหมบ่อยมากขึ้น เพื่อนอาจพูดว่าคุณดูห่างเหินหรือต่างไป บางคนอาจรู้สึกหงุดหงิดกับคุณ บอกว่าคุณเปลี่ยนไปแล้ว และไม่สนุกสนานเหมือนแต่ก่อน และส่วนหนึ่งในตัวคุณก็สงสัยว่า พวกเขาพูดถูกหรือเปล่า ส่วนหนึ่งในตัวคุณคิดถึงความเรียบง่ายของการใส่ใจในสิ่งเดิมๆกับสิ่งที่คนอื่นให้ความสนใจ ส่วนหนึ่งในตัวคุณอยากกลับไปหาความพึงพอใจจากบทสนทนาและกิจกรรมต่างๆที่เคยเติมเต็มเวลาของคุณ แต่ความจริงก็คือสิ่งเหล่านั้นไม่ได้สอนคุณเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงหรือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญจริงๆจะไม่เกิดขึ้น ในขณะที่คุณถูกลายล้อมไปด้วยสิ่งที่คุ้นเคย มันเกิดขึ้นในพื้นที่เงียบสงบระหว่างตัวตนของคุณและตัวตนที่คุณกำลังจะเป็น จักรวาลต้องดึงคุณออกจากเสียงรบกวน เพื่อให้คุณได้ยินเสียงกระซิบของสิ่งที่กำลังพยายามจะเผยตัวออกมา ระยะห่างที่ทุกคนกำลังพูดถึง มันไม่ใช่ความโดดเดี่ยว แต่มันคือช่วงฟักตัว ลองคิดดูว่าผีเสื้อพัฒนาไปอย่างไร ก่อนที่มันจะบินขึ้นได้ มันจะต้องละลายหายไปในรังไหมจนหมด ในช่วงเวลาหนึ่ง ตัวของมันไม่ใช่ทั้งหนอนผีเสื้อและผีเสื้อ แต่มันคือสิ่งที่อยู่ระหว่างกลาง บางสิ่งที่ไม่สามารถจดจำได้แม้แต่ตัวมันเอง หากคุณสามารถแอบมองเข้าไประหว่างการเปลี่ยนแปลงในรังไหมนั้น คุณจะไม่เห็นสิ่งใดที่ดูเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งสองแบบ คุณจะได้เห็นบางสิ่งที่ดูเหมือนกำลังแตกสลาย แต่แท้จริงแล้วการแตกสลายนั้นเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของกระบวนการทั้งหมด นั่นคือจุดที่คุณอยู่ในตอนนี้ คุณกำลังอยู่ในช่วงการสลายตัวตน เป็นรูปแบบเก่าๆ ความสนใจเดิมๆ และวิธีการเชื่อมต่อกับผู้คนเดิมๆที่พังทลายไป เพื่อที่จะเปิดทางให้กับสิ่งใหม่ๆอย่างแท้จริง และเช่นเดียวกับผีเสื้อ คุณไม่สามารถข้ามช่วงนี้ไปได้ คุณไม่สามารถรีบกลับคืนไปสู่สิ่งที่คุณคุ้นเคย แค่เพียงเพราะความรู้สึกไม่สบายใจระหว่างเส้นทาง ความรู้สึกไม่สบายใจกำลังทำงานอยู่ พลังงานของคุณกำลังปรับสมดุลในตัวเองในระดับเซลล์ ลำดับความสำคัญของคุณกำลังเปลี่ยนไปโดยที่คุณไม่ทันรู้ตัว ความอดทนของคุณต่อปฏิสัมพันธ์ระดับผิวเผินกำลังลดทอนลงไป เพราะระบบของคุณกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การพูดคุยเล็กๆน้อยๆที่เคยรู้สึกปกติ ตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัด เพราะคุณจะต้องนำไปใช้ในการเชื่อมต่ออย่างแท้จริงกับมนุษย์ คุณไม่ได้เป็นคนต่อต้านสังคม แต่คุณกำลังเลือกปฏิบัติในแบบที่คุณไม่เคยเป็นมาก่อน นี่คือเหตุผลที่คุณอาจพบว่า ตัวเองถูกดึงดูดให้ใช้เวลาอยู่คนเดียวมากขึ้นในช่วงนี้ คุณไม่ได้ถูกทิ้งให้โดดเดี่ยว แต่คุณตั้งใจที่จะอยู่คนเดียว คุณโหยหาความเงียบในแบบที่ทำให้คุณประหลาดใจ คุณต้องการพื้นที่ส่วนตัวสำหรับการคิด และเป็นความคิดที่ไม่จำเป็นต้องอธิบายเหตุผลให้ใครฟัง คุณยินยอมที่จะนั่งอยู่กับความคิดที่ยังคงก่อตัวขึ้นมา เพื่อสำรวจความคิดที่ยังไม่มีแม้แต่ชื่อเรียก ความสันโดษกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนที่จะเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง และในช่วงเวลาที่เงียบสงบเหล่านั้น เมื่อคุณไม่ได้พยายามจะเข้าไปอยู่ในบทสนทนาที่ไม่ตรงกับความถี่ของตัวเองอีกต่อไป สิ่งที่น่าสนใจก็เริ่มเกิดขึ้น คุณเริ่มได้ยินเสียงตัวเองชัดเจนขึ้น ความคิดที่พยายามผุดขึ้นมาเป็นเวลานานหลายเดือน ในที่สุดก็ได้มีพื้นที่เพื่อการหายใจ ความคิดสร้างสรรค์ที่เคยถูกฝังไว้ ภายใต้ภาระผูกพันทางสังคม เริ่มผุดขึ้นมา สัญชาตญาณที่บ่งบอกอนาคตของคุณ เริ่มเกิดบ่อยขึ้น ระยะห่างจากคนอื่นกลับสร้างความใกล้ชิดให้กับตัวเอง บางทีนี่อาจจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่คุณได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ในตอนที่คุณไม่ได้แสดงออกเพื่อให้ใครดู ในตอนที่คุณไม่ได้ปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพเพื่อให้คนอื่นรู้สึกสบายใจ เมื่อคุณไม่ได้ย่อตัวเองให้เล็กลง เพื่อให้พอดีกับพื้นที่ที่ไม่เคยถูกออกแบบมาเพื่อตัวตนของคุณเลย แต่ช่วงนี้ค่อนข้างยากลำบาก เพราะอาจรู้สึกเหมือนเป็นความสูญเสีย ทั้งที่จริงๆแล้วเป็นการเตรียมตัวเพื่อรับสิ่งดีๆ มันอาจรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่ผิดปกติไป แต่ทุกอย่างเป็นไปในแบบที่ควรเป็น คนรอบข้างอาจตีความความต้องการพื้นที่ส่วนตัวของคุณ ว่าเป็นการปฏิเสธ พวกเขาอาจตีความการครุ่นคิดถึงสิ่งต่างๆเป็นอย่างมากของคุณ ว่าเกิดจากอารมณ์ที่แปรปรวน พวกเขาอาจเข้าใจผิดว่าวิวัฒนาการของคุณคือภาวะซึมเศร้า และบางครั้งปฏิกิริยาของพวกเขาก็ทำให้คุณตั้งคำถามว่า สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นั้น ดีต่อสุขภาพหรือไม่ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณทำความเข้าใจ เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงที่ระดับของแกนกลาง เมื่อคุณได้กลายเป็นคนละคนจากภายในอย่างแท้จริง ความสัมพันธ์และสถานการณ์ต่างๆ ที่สร้างขึ้นมาจากตัวตนเดิมของคุณ จะต้องได้รับการตรวจสอบ บางคนจะปรับตัวและเติบโตไปพร้อมกับคุณ ในขณะที่บางคนจะค่อยๆห่างหายจากคุณไป ไม่ใช่เพราะพวกเขามีอะไรที่ผิดปกติ แต่เป็นเพราะพวกเขาเชื่อมโยงกับตัวตนของคุณ ที่ไม่ได้มีอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว นี่ไม่ใช่ความโหดร้าย มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว มันเป็นแค่กระบวนการเปลี่ยนแปลง คุณไม่สามารถนำทุกอย่างจากชีวิตเก่ามาสู่ชีวิตใหม่ของตัวเองได้ ความสัมพันธ์บางอย่างถูกกำหนดให้เป็นครูที่จะอยู่เพียงชั่วคราว ประสบการณ์บางอย่างถูกกำหนดให้เป็นสะพาน ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง และในตอนนี้คุณกำลังเดินข้ามสะพานเหล่านั้น เมื่อมองย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้น พร้อมกับรู้สึกถึงบางสิ่งที่แตกต่าง อย่างสิ้นเชิงที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า ความรู้สึกห่างเหินไม่ได้คงอยู่ตลอดไป แต่มันมีจุดประสงค์สำคัญอย่างหนึ่ง มันคือการเคลียร์พื้นที่ในชีวิตของคุณสำหรับความสัมพันธ์ที่จะหล่อเลี้ยงตัวตนที่แท้จริงของคุณที่กำลังจะเป็น แทนที่จะเป็นตัวตนที่คุณเคยเป็นมาก่อน ส่วนที่ยากในการเปลี่ยนแปลงนี้ คือมันไม่ได้ประกาศตัวเองอย่างยิ่งใหญ่ ไม่มีคู่มือเล่มใดที่อธิบายได้ว่าทำไมคุณถึงได้รู้สึกว่าเป็นคนแปลกหน้าในชีวิตของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาอย่างเงียบๆ ผ่านช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆ ที่ค่อยๆบ่มเพาะสะสมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณได้ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่า ตัวเองกำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่มีอารมณ์ที่แตกต่างไปจากคนรอบข้างอย่างสิ้นเชิง คุณอาจสังเกตเห็นสิ่งนี้ได้ก่อน จากวิธีการที่คุณตอบสนองต่อเรื่องดราม่า จากที่คุณเคยสนใจในทุกความขัดแย้ง ทุกข่าวซุบซิบนินทา ทุกวิกฤตการณ์ทางอารมณ์ที่เพื่อนๆได้นำมาให้ ในตอนนี้คุณกลับพบว่าตัวเองกำลังถอยห่างจากเรื่องราวเหล่านั้น ไม่ใช่เพราะคุณไม่ใส่ใจ แต่เพราะการมีส่วนร่วมรู้สึก เหมือนการพยายามว่ายน้ำทวนกระแสของพลังงานที่ไม่เข้ากับคุณอีกต่อไป ความรู้สึกเร่งรีบที่คนอื่นรู้สึกเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เคยครอบงำคุณ ตอนนี้กลับให้ความรู้สึกแปลกแยก เหมือนกับการที่คุณเห็นคนอื่นตื่นตระหนกกับภาพยนตร์ที่คุณรู้ว่านั่นไม่ใช่เรื่องจริง ความอดทนของคุณต่อความคิดลบในช่วงนี้ลดลงไปอย่างมาก บทสนทนาที่วนเวียนอยู่กับการบ่น การตัดสินคนอื่น หรือการพูดถึงแต่ปัญหาเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีก มักจะทำให้เกิดความรู้สึกเหนื่อยล้าทางกายและจิตใจ คุณพบว่าตัวเองอยากเปลี่ยนประเด็นการสนทนาไปสู่ทางแก้ปัญหา หรือหัวข้อที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แต่เมื่อคุณพยายามทำแบบนั้น คุณก็พบกับเสียงตอบรับที่ว่างเปล่าหรือการต่อต้าน ผู้คนต้องการระบายความรู้สึก และคุณต้องการการเยียวยา ผู้คนต้องการการวิเคราะห์สิ่งที่ผิดพลาด แต่คุณต้องการสำรวจทางแก้ที่เป็นไปได้ ความไม่สอดคล้องกันจะปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนและรวดเร็ว นี่คือเวลาที่คุณตระหนักว่า ระยะห่างที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่สิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาอย่างตั้งใจ แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อเข็มทิศภายในของคุณกำลังปรับตัวใหม่ ระบบพลังงานของคุณกำลังมีความอ่อนไหวต่อสิ่งเร้ามากยิ่งขึ้น และเลือกสรรสิ่งที่จะรับเข้ามามากขึ้น ลองคิดดูว่ามันก็เหมือนกับการพัฒนารสนิยมที่ประณีตขึ้น อาหารที่เคยทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจ ตอนนี้กลับมีรสชาติจืดชืด หรือกระทั่งไม่อร่อย ซึ่งไม่ได้หมายความว่าอาหารเหล่านั้นมีอะไรที่ผิดปกติไป รสนิยมของคุณเพียงแค่พัฒนาไปสู่การโหยหารสชาติที่ซับซ้อน และมีคุณค่าทางโภชนาการมากขึ้น สิ่งเดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นกับการสนทนา กิจกรรม หรือแม้กระทั่งความบันเทิง ภาพยนตร์ที่เคยดึงดูดความสนใจของคุณ กลับรู้สึกตื้นเขิน เพลงที่ทำให้คุณรู้สึกชื่นชอบ กลับกลายเป็นความว่างเปล่า โซเชียลมีเดียเป็นสิ่งที่แทบจะทานทนไม่ได้ เพราะคอนเทนต์ที่ผิวเผินอย่างต่อเนื่อง ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเสียงรบกวนความถี่ที่ลึกกว่าที่คุณเริ่มรับรู้ คุณพบว่าตัวเองดูหน้าจอมือถือน้อยลง อีกทั้งบริโภคเนื้อหาทุกอย่างที่ไม่ได้ส่งเสริมการเติบโตภายในของคุณน้อยลงไป และนี่คือจุดที่น่าสนใจจริงๆ เมื่อคุณถอยห่างจากเสียงรบกวนภายนอก โลกภายในของคุณก็จะอุดมสมบูรณ์อย่างเหลือเชื่อ ความฝันจะมีความชัดเจนและเปี่ยมความหมายมากขึ้น สัมผัสแห่งสัญชาตญาณจะเริ่มเกิดขึ้นบ่อยครั้งและแม่นยำขึ้น คุณเริ่มสังเกตเห็นความบังเอิญประจวบเหมาะในทุกคนทุกแห่ง ราวกับว่าจักรวาลกำลังพูดกับคุณในภาษาที่คุณเพิ่งจะเรียนรู้ในการทำความเข้าใจ ไอเดียสำหรับโครงการที่สร้างสรรค์ผุดขึ้นมาอย่างไม่คาดคิด วิธีแก้ไขปัญหาที่คุณแบกรับมานานหลายปีเริ่มปรากฏชัดขึ้นอย่างทันทีทันใด นั่นเป็นเพราะพื้นที่ทางจิตใจและอารมณ์ที่เคยถูกพลังงานของผู้อื่น ปัญหาของคนอื่น และความคิดเห็นของใครอื่น ครอบครองอยู่นั้น บัดนี้ได้พร้อมสำหรับการเติบโตของคุณเองแล้ว เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่คุณได้มีโอกาสฟังความคิดของตัวเอง รู้สึกถึงความรู้สึกของตัวเอง และทำตามแรงกระตุ้นของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องเอาแต่คอยกลั่นกรองความคิดเห็นของคนอื่นออกไปอย่างทันที แต่ความอุดมสมบูรณ์ภายในที่เพิ่งถูกค้นพบนี้ ก็สามารถทำให้โลกภายนอกรู้สึกโดดเดี่ยวมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณตระหนักถึงความจริงอันลึกซึ้งในช่วงเวลาที่เงียบสงบ การกลับเข้าสู่สถานการณ์ทางสังคมปกติ ก็ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการพยายามอธิบายสีสัน ให้กับคนที่ไม่เคยมองเห็นมาก่อน ความลึกซึ้งของสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ภายใน ไม่ได้ถูกถ่ายทอดออกมา เป็นบทสนทนาแบบธรรมดาธรรมดา ดังนั้นคุณจึงเรียนรู้ที่จะเก็บตัวอยู่เงียบๆมากขึ้น ซึ่งคนอื่นอาจตีความว่าเป็นการชอบทำตัวลับๆหรือเก็บตัว รูปแบบการนอนหลับของคุณอาจเปลี่ยนไปในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกัน คุณอาจพบว่าตัวเองอยากเข้านอนเร็วขึ้น หรือตื่นนอนในเวลาที่แตกต่างไปจากเดิม ร่างกายของคุณกำลังปรับสมดุลใหม่ พร้อมกับทุกสิ่งทุกอย่าง ค้นหาจังหวะตามธรรมชาติของตัวเอง โดยปราศจากอิทธิพลจากความคาดหวัง หรือภาระผูกพันทางสังคม คุณเริ่มให้ความสนใจระดับพลังงานของตัวเอง แทนที่จะฝืนทนกับความเหนื่อยล้า เพื่อให้เข้ากับตารางเวลาของใครอื่น ความชอบด้านอาหารอาจเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน คุณอาจพบว่าตัวเองอยากกินอาหารที่เบากว่าและสะอาดกว่า หรือสูญเสียความสนใจในอาหารที่เคยเป็นจานหลักที่คุณให้ความสนใจมาตลอด ร่างกายของคุณเริ่มไวต่อสิ่งที่เป็นประโยชน์และสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้น นี่ไม่ใช่เรื่องของข้อจำกัดหรือวัฒนธรรมการควบคุมอาหาร แต่มันเป็นเรื่องของระบบร่างกายของคุณที่โน้มเอียงไปทางสิ่งที่สนับสนุนความถี่ใหม่ของคุณโดยธรรมชาติ ความสัมพันธ์ที่ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ ก็คือความสัมพันธ์ที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับวิวัฒนาการของคุณ คนเหล่านี้มักจะเป็นคนที่สังเกตเห็นว่า คุณกำลังเปลี่ยนแปลงแต่ตอบสนองด้วยความอยากรู้อยากเห็นมากกว่าการตัดสิน พวกเขาอาจตั้งคำถามกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ด้วยความจริงใจ แทนที่จะพยายามดึงคุณเพื่อกลับไปเป็นคนเดิม พวกเขาให้พื้นที่แก่คุณในการสำรวจตัวตนใหม่นี้ โดยไม่ทำให้คุณรู้สึกผิดที่เติบโตมากขึ้น แต่ความสัมพันธ์ที่ผ่านพ้นช่วงนี้ไปไม่ได้ มักจะเผยตัวให้เห็นผ่านทางการต่อต้าน คนเหล่านี้คือคนที่พยายามย้ำเตือนคุณถึงตัวตนในอดีตอยู่เสมอ พวกเขาจะพูดถึงตัวตนในอดีตของคุณ ราวกับว่ากำลังพยายามโน้มน้าวให้คุณกลับไปเป็นคนเดิม พวกเขาอาจพูดว่า คุณเคยสนุกสนานกว่านี้นะ หรือจำได้ไหมตอนที่คุณเคยสนใจเรื่องพวกนี้ พวกเขาไม่ใช่คนไม่ดีเสมอไป แต่พวกเขากำลังยึดติดกับตัวตนในอดีตของคุณที่ไม่มีอยู่แล้ว และความผูกพันของพวกเขาอาจกลายเป็นภาระที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้ จากการเป็นอย่างที่ควรจะเป็น สิ่งที่ยากที่สุดเกี่ยวกับการตระหนักรู้ในเรื่องนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ที่ต่อต้านเหล่านี้บางส่วนอาจเกิดขึ้นกับคนที่คุณรักอย่างลึกซึ้ง สมาชิกในครอบครัวที่ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงได้เปลี่ยนไป เพื่อนเก่าที่รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งไว้เบื้องหลังการเติบโตของคุณ คู่รักที่ตกหลุมรักตัวตนในอดีตและไม่รู้จะเชื่อมโยงกับตัวตนใหม่ซึ่งกำลังเติบโตนี้ได้อย่างไร ความโศกเศร้าจากคนที่คุณเคยห่วงใยนั้นเป็นเรื่องจริงและสมเหตุสมผล แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณควรหยุดเติบโต ในช่วงเวลาแห่งความห่างเหินนี้คุณอาจสังเกตเห็นว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเวลาได้เปลี่ยนแปลงไป เวลาอาจผ่านไปโดยที่คุณไม่รู้ตัว ในตอนที่คุณกำลังทำกิจกรรมที่สอดคล้องกับความถี่ใหม่ของตัวเอง ในทางกลับกันเวลาอาจคืบคลานไปอย่างช้าๆเมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกไม่สอดคล้องกัน คุณจะตระหนักได้มากขึ้นว่าสภาพแวดล้อมและผู้คนที่แตกต่างกันได้ส่งผลต่อพลังงานและการรับรู้เรื่องเวลาของคุณได้อย่างไร การตระหนักรู้นี้ช่วยคุณตัดสินใจได้ดีขึ้นว่าจะใช้เวลาอันมีค่าของคุณกับที่ไหนและกับใคร ลำดับความสำคัญทางการเงินของคุณก็อาจเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน สิ่งที่คุณเคยใช้จ่ายเงินโดยไม่คิดให้ดีเสียก่อนตอนนี้กลับกลายเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ขณะเดียวกันคุณอาจพบว่าตัวเองกำลังลงทุนในประสบการณ์หนังสือหลักสูตรหรือเครื่องมือต่างๆที่ส่งเสริมการพัฒนาภายใน ความสัมพันธ์ของคุณกับทรัพย์สินทางวัตถุจะเป็นไปแบบตั้งใจมากยิ่งขึ้น คุณเริ่มสนใจที่จะสร้างความประทับใจกับผู้อื่นน้อยลงและสนใจมากขึ้นที่จะอยู่ท่ามกลางสิ่งต่างๆที่ช่วยยกระดับชีวิตและการเติบโตของคุณอย่างแท้จริง การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลต่อเป้าหมายและความทะเยอทะยานของคุณด้วย เส้นทางอาชีพที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นอาจไร้ความหมายไปในทันที ความฝันที่คุณเคยไล่ตามมานานหลายปีอาจสูญเสียความน่าดึงดูดใจไปในชั่วข้ามคืน สิ่งนี้อาจน่ากลัวและให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการสูญเสียทิศทางแต่จริงๆแล้วมันคือระบบนำทางภายในของคุณที่กำลังปรับตัวให้เข้ากับความถี่ใหม่ เป้าหมายเก่าๆหายไปเพื่อเปิดทางให้กับเป้าหมายที่คุณยังไม่เคยค้นพบ กุญแจสำคัญในช่วงนี้คือการเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในกระบวนการ แม้ว่าจะรู้สึกอึดอัดหรือโดดเดี่ยวก็ตามที ระบบของคุณรู้ดีว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ แม้ในยามที่ความคิดไม่เข้าใจเหตุผลเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ก็ตามที ระยะห่างที่คุณรู้สึกจากทุกคนไม่ใช่ความโดดเดี่ยวถาวร แต่มันคือการแยกตัวกันชั่วคราวที่ถูกออกแบบมา เพื่อช่วยคุณระลึกถึงตัวตนของคุณได้ เมื่อคุณไม่ได้รับอิทธิพลจากความคาดหวังและพลังงานของคนอื่น ดังนั้นหากตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ ทั้งเกิดความรู้สึกห่างเหินจากทุกคนและทุกสิ่งที่เคยรู้สึกเหมือนเป็นบ้าน ผมอยากให้คุณรับรู้บางสิ่งที่สำคัญ คุณไม่ได้กำลังเสียสติ และคุณไม่ได้กำลังหลงทาง คุณกำลังค้นหามัน ช่วงเวลาที่ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการแยกตัวและแตกต่างนี้ ไม่ใช่จักรวาลที่กำลังลงโทษคุณ หรือชีวิตกำลังผิดพลาดไป แต่มันคือชีวิตที่ดำเนินไปอย่างที่ควรจะเป็นสำหรับคนที่พร้อมในการก้าวเข้าสู่ตัวตนใหม่ ความโดดเดี่ยวที่คุณกำลังเผชิญอยู่นั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันคือช่วงเวลาแห่งการอยู่ในรังไหมของคุณ และเช่นเดียวกับผีเสื้อ คุณไม่สามารถเร่งรีบ หรือกระโดดข้ามช่วงเวลาอันอึดอัดนี้ไปได้ ระยะห่างกำลังสร้างสิ่งที่ลึกซึ้ง มันกำลังล้างความถี่เก่าๆ ที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อคุณอีกต่อไป และสร้างพื้นที่ให้กับความถี่ใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง จงเชื่อมั่นว่า คนที่คุณถูกกำหนดให้เป็นในชีวิตใหม่ของคุณ จะตามหาคุณเจอได้ ก็ต่อเมื่อคุณมีความพร้อม จงเชื่อมั่นว่าโอกาสที่สอดคล้องกับตัวตน ที่คุณกำลังจะเป็นนั้น จะมาถึงในเวลาที่เหมาะสมมากที่สุด และที่สำคัญที่สุด จงเชื่อมั่นว่า ความรู้สึกแยกตัวจากคนอื่นนี้ ไม่ได้คงอยู่อย่างถาวร มันคือการเตรียมตัว คุณจะไม่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง แต่คุณถูกเรียกตัวไปเบื้องหน้า ครั้งต่อไปที่ใครบางคนถามคุณว่า ทำไมคุณถึงได้แตกต่างไปจากคนอื่น ในช่วงนี้ คุณจะรู้ว่าควรบอกพวกเขาว่าอย่างไร คุณไม่ได้ต่างออกไป ในที่สุด คุณก็กลายเป็นคนที่คุณเคยเป็นมาตลอด ภายใต้ทุกแง่มุมของคนที่คุณคิดว่าคุณจะต้องเป็น และคนคนนั้นเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ ที่กำลังเผยตัวออกมาจากช่วงเวลาที่ห่างเหินนี้ มันจะสร้างชีวิตที่งดงามยิ่งกว่าสิ่งใดที่คุณเคยจินตนาการไว้จากความถี่เดิมของตัวเอง ระยะทางไม่ได้หมายถึงการก้าวออกจากความรัก แต่มันคือการก้าวไปสู่ความรักที่ถูกต้อง และมันใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบ หลังจากฟังแล้วคิดเห็นกันอย่างไร ก็เขียนให้อ่านกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ